สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาทำ เมนูอีกตัวหนึ่ง คือ ไส้กรอกนะครับราดด้วยซอสบาร์บีคิว เอ่อ คือสำคัญอยู่ที่การทำซอสบาร์บีคิวเนี่ยนะครับ เนาะ ซอสบาร์บีคิวมันไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับผม นี่เป็นสูตรของโรงแรมจริงๆนะครับ สูตรโรงแรมมานำมาใช้ผม ก็มี หอมใหญ่ครับหอมแดงแล้วก็ใส่กระเทียมนะครับแต่ผมหั่นเป็นเต๋าเล็กนะครับผมบางคนเอาไปปั่นอะไรก็ได้นะแล้วแต่เนาะแต่ เป็นเต๋าเล็กๆอย่างเงี้ย เวลาเราทานไปเราจะกัดไปเราจะรู้สึกว่าเออเราได้กิน ซอสมันอร่อยอะครับผม มันจะถูกลิ้นเราพอดีนะ อ่า ผมจะทำพร้อมกันไปเลยนะครับผม ส่วนไส้กรอกเนี่ยนะครับผม เนาะ เราก็ผ่าเป็น เป็นสี่เหลี่ยมเป็นเป็นเป็นแฉกเป็นแฉกอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปต้ม ต้มแล้วเราก็มาทอดมาทอดอีกทีแล้วก็เราก็ เอ่อเอาซอสราดนะครับผม นะขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับ เวลาเราใส่ไอ้พวกนี้เนาะมันใส่น้ำมันไปนิดนึงนะครับ ใช้น้ำมัน รำข้าวนะครับผม และใช้เนยไปหน่อยนะ ส่วนไส้กรอกแล้วก็ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะครับ เพราะว่าอย่างไงไส้กรอกมันก็สุกอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ใส่ นี่เลยนะครับผม หอมสับ กระเทียมหอมใหญ่นะครับ เอาเล็กเนาะ แล้วก็ ผัดให้มันหอมกันนะครับผม พอดีผมมีสมุนไพรพวก เบลีฟนะครับ ใบกระวานเนาะใส่เข้าไป ว่าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับพวกนี้ มันมีไวน์แดงนะครับผมใส่ไวน์แดงไปหน่อยเท่าที่มีนะครับ โรสแมรี่นะครับผม ใส่แค่มันหอมแค่นั้นนะครับ ส่วนไส้กรอกแล้วก็ทอดไปเลยเนาะ กระดกกระดกก็พอ เราก็ใส่ซอส มะเขือเทศลงไปนะครับพอมันได้ที่แล้วก็ ตามมาด้วยซอสพริกนะครับ ไม่ใช่ออก ถ้าเราอยาก เราอยากเปรี้ยวเราก็ใส่ตัวนี้ไปหน่อยนึง มากกว่าซอสมะเขือเทศ นะ งานสังสรรค์งานเลี้ยงงานอะไรนะครับใช้ไส้กรอกตัวนี้ครับ ซอสบาร์บีคิวจะอร่อย มันข้นไปครับผม ใส่น้ำไปได้นะครับ ใส่น้ำไปหน่อยนึง เวลาปรุงอาหารฝรั่งมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ผมว่ามันหวานเนี่ยผมก็ไม่ ผมก็ว่าเพียงพอแล้ว จากซอสมะเขือเทศ ทุกอย่างร้อนๆนะครับเอามาใส่ด้วยกันนะ ใส่พริกไทยลงไปหน่อยนะครับ คนไหนชอบหวานก็ใส่น้ำตาลไปก็ได้นะเพราะว่า เกี่ยวกับสุขภาพเป็น นะ เวลาเราราดเราก็ เอาใบ นี้ออกทีหลังได้นะครับ ใบเบลิฟ เราก็ใช้ไส้กรอก ที่เราทอดไว้ ราดด้วยซอสบาร์บีคิวนะครับผม รู้สึกว่าเข้มเลย ใส่น้ำไปอีกนิดนึง ทางซ้ายอีกหน่อยนึง ได้ที่เราเราก็ ราดเลยนะครับผม ราดลงเป็นไส้กรอก เสร็จแล้วครับผมขอบคุณมากนะครับที่ กดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยดีมาตลอดเนาะแล้วพบกัน ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม